โอ้ยม่วนครับพี่น้องม่วน ม่วนเข้าไปม่วนเข้าไป โอ้ย คักหลายคักหลาย อาทิตย์ที่2แล้วครับอาทิตย์ที่2ต่อกัน บทวิเคราะห์มวยไทยเจ็ดสีโดยหงแดง มื้อนี้เข่าสี่คู่พะโล้เจ๊กครับพะโล้เจ๊ก โอ้ยวันนี้ มันสุขสันต์จริงๆครับพี่น้อง เกิดเป็นคนอีสานครับอย่าลืมขี่กระพือตัวเอง เมื่อมีความสุขก็ต้องสุขให้มันเต็มที่ คันมีความทุกข์ก็ต้องปรับความทุกข์ให้มันมีความสุข อย่าโศกอย่าเศร้า คือกันกับ Hongdangsurin มื้อนี้บทวิเคราะห์มวยไทยเจ็ดสี เข่าสี่คู่ พะโล้เจ๊กต้องสนุกให้เต็มที่ครับพี่น้อง ยาวไปยาวไป มวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่ 20 ตุลาคม คู่หนึ่งทัพหลวง เจอสายรัตนะ คู่หนึ่งหงแดงให้อยู่ไปที่ทัพหลวง ชอบลูกเตะขาต่อยหมัดต่อยลำตัว อาวุธหนักแรง สุดท้าย ทัพหลวงโชว์ skill ให้เห็นนะเตะขาต่อยหมัด สายรัตนะ ลงไปกองเอเล่ให้กรรมการนับ10ในยกที่2มวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่ 20หงแดงให้อยู่ทัพหลวง เข้าแล้วหนึ่งเข้าแล้วหนึ่งโอ้โห เริ่มนับหนึ่งเริ่มนับหนึ่งว่างั้น แม่ มือนี่มันมีความสุขอีหลีเว้ย บ่เคยมีอย่างสี่มาโดนแล้วอาทิตย์ที่2ต้องจัดหนัก คู่2เสมอสิงห์ลูกเจ้าพ่อหลวงวัง เมื่อนี่ปะทะสเตฟานสอท่อเหี่ยวบ้างแสน หรือเปลี่ยนชื่อใหม่เด้อจ้ะ เป็น รักแสนสุขสอทอเหี่ยวบางแสน โอ้แม่เจ้าแม่เจ้า มึงคือมาเปลี่ยนชื่อตอนนี้วะ หงแดงเกือบสิจำบ่ได้ คู่นี้ หงแดงให้อยู่ไปทางสเตฟาน หรือ รักแสนสุข โอ้ยมวนหลายมวนหลาย หงแดงมองว่าสเตฟานหรือหลักแสนสุขเนี่ย อาวุธเดยเด้อพี่น้อง นอกนี่มีแข้งขวา ศอกขวาหมัดขวาส่วนในเข่าถือว่าเป็นทีเด็ด เกมการชกเบียดอีหลีพี่น้องเบียดสุดๆโอ้โหคู่ขี้สูสีเบียดสุดๆหมด4ยก เสมอสิงห์ ดูดีกว่านิดหน่อยเกือบ1ช่วงตัว ขึ้นมายก5สเตฟานเดินเบียดเดินชนเดินเบียดเดินชน เสมอสิงห์พริ้ว พริ้ว สถานการณ์ เสมอสิงห์นำห่างหลายช่วงตัว แต่จังหวะและมวยไทยเจ็ดสี เมื่อเสียงระฆังยังไม่ดังขึ้น ทุกคนยังไม่สิ้นหวังสเตฟานสาวมั่วเลย ถูกแลไม่ถูกแลสาวอยู่นั่นแหละ สุดท้ายก็บรรลุเป้า เสมอสิงห์บ่ได้กินเหล้าแต่ก็เมาได้ ครบ5ยก กรรมการรวมใบให้คะแนน ชูมือสเตฟานเลขาหมาน้อยสเตฟานสตเหี่ยวบางแสน รักแสนสุขนะจ๊ะ เบียดเฉือนชนะเสมอสิงห์ลูกเจ้าพ่อหลวงวัง ก้วมเกี่ยมก้วมเกี่ยม มวยไทยเจ็ดสีโดยหงแดง เข่า2คู่แล้วนะจ๊ะ โอ้ยมวนหลายมวนหลาย ย่าวไปย่าวไปพี่น้อง มาที่คู่3ปรับเปลี่ยน2สเต็ป สเต็ปแรกศักดิ์เล็กเจอลูกช้าง สเต็ป2ศักดิ์เล็กเจอแสนวริศ วันนี้แสนวริศป่วยสเต็ป3ได้ท็อปกันลูกเจ้าพ่อโรงต้ม เจอรุ่งเรืองเล็กที่เอ็นมวยไทย มวยคู่นี้นะ ยกมาจากนู่นเลย SKS เสาร์ที่2พฤศจิกายนโอ้โห2อาทิตย์ที่จะถึง วันนี้ถูกยกมาก่อน มาลงเป็นรองคู่เอกมวยไทยเจ็ดสี มวยคู่นี้หงแดงให้อยู่ไปที่รุ่งเรืองเล็ก มองว่ารุ่งเรืองเล็ก ได้เวทได้พิกัด ขณะที่สรีระรูปร่าง รุ่งเรืองเล็กดีกว่า เกมการชกเนี่ยเกมการชก3ยกท็อปกันทำได้ดี ขณะที่ขึ้นมายก4รุ่งเรืองเล็กดักแทง ดักเสียบ เนื้อครับพี่น้อง สุดท้าย ครบ5ยก รุ่งเรือง เล็ก เบียดเสือนชนะคะแนน บทวิเคราะห์มวยไทยเจ็ดสีโดยหงแดงเข้าแล้ว3เอ้ยบอแมนเฮ้ย3คู่เข้าแล้ว3คู่ โอ้ยมวนหลายมวนหลาย เกิดเป็นคนอีสานกันยังสิล่ะครับ บทวิเคราะห์มวยไทย7สีโดยหงแดงเข้าแล้ว3คู่ เรามาลุ้นยาวในคู่ที่4เพชร 5เบรกคอมเพล็ก วันนี้ปะทะ เพชรรุ่งเรืองสจ.โต้งปราจีน วันนี้เป็นศึกล้างตานะ2ยกแรกเนี่ย เป็นเพชรทำได้ดีกว่า มวยคู่นี้นะสตาร์ทมาเนี่ยหงแดงให้อยู่เพชรนะ มองว่าเพชรเนี่ยหลากหลายครบเครื่อง ร่างกายพร้อม ขณะที่เพชรรุ่งเรืองหงแดงมองว่าชกเดือนชนเดือน ร่างกายกรอบ เกมการชก สนุกคู่ขี้สูสี แต่เป็นเพชรทำได้ดีกว่า สุดท้ายเพชร ชนะคะแนนเพชรรุ่งเรืองสจ.โต้งปราจีน บทวิเคราะห์มวยไทย7สีโดยหงแดง อาทิตย์นี้ พะโลเจ๊ก จึงเป็นที่มาของการเซิง บว่ากันได้อพี่น้องนะ วันนี้ขอใส่หนักขอจัดหนักจัดให้เต็มที่ สมกับการรอคอย มาหลายเดือน เมื่อเข้า2อาทิตย์ติด ก็ต้องมวนซืนโห่แซวในละวะบว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ วันนี้เวลาหมดเวลา ก่อนจากกัน มวยไทย7สีอาทิตย์ที่27 FC ชกนะ 11 นาฬิกา ชั่งน้ำหนัก วันเสาร์ที่ 26 นะ 1 ทุ่ม ใครจะมาทำชั่งก่อนชกก็วันเสาร์นะเจอกัน วันนี้เวลาหมดเวลา FC ที่อยู่ข้างหงแดง สุข ขีอิมหมีพี่มั่น สำหรับ FC ที่ตรงข้าม เสียใจด้วยเด้อ วันนี้เวลาหมด ก่อนจากกัน ขออวยพรให้ FC หงแดง อยู่นี่มีแห้งมีความสุขหลายๆเด้อ มื้อนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ